จะมี iPhone รุ่นไหนที่ยังน่าใช้บ้างสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า มาดูคลิปนี้กันเลย ufriend ยกมงให้ iPhone สิบสาม เลยค่ะ เพราะเป็นรุ่นกลางที่มีสเปคเกินคาดกว่าราคามาก ต้องบอกว่า iPhone สิบสาม ถ้านับรวมๆแล้วยังถือว่าเปิดตัวมาได้แค่ สาม ปีเองนะคะ แล้วถ้าให้พูดถึงสเปคโดยรวมของรุ่นนี้ คือใช้ชิป เอ สิบห้า มีความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก จอภาพขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว มีกล้องคู่ กล้องหลัก และ ultra wide อีกด้วยค่ะ และนี่คือ iPhone งบเบาๆที่ดีที่สุดของ ufriend ค่ะ iPhone สิบสาม ดาวเริ่ม แปดพันเก้าร้อย บาท ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่า iPhone สิบเอ็ด ทาง ufriend ไม่แนะนำเหรอคะ กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีคำตอบ สำหรับใครที่หาร้านผ่อน iPhone ที่เชื่อถือได้ ง่าย ไว ชัวร์ และใช้บัตรประชาชนใบเดียวมาที่ ufriend เลยค่ะ ได้เครื่องแท้ชัวร์ สนใจใช้บริการอะไรกับทาง ufriend อย่าลืมทักแชทมาหาเราก่อนนะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย